ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการวรพลเกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมกับ Minecraft Add-on นิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมเราจะมาให้ดูตัวแรกก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือ creeper สีเหลืองแบบนี้นั่นเองช่างเป็น creeper ที่น่ารักจริงๆจะเดินหนีสิครับ เราจะมาลองทดสอบกันนะครับผมโดยการ game mode นะครับผมว่า creeper ตัวนี้จะแรงหรือเปล่านะครับผมมาดูกัน
อ่าไปบิ๊กซี
สวัสดีครับ มาเลยระเบิดได้เลย บุ้มตายเลยนะผมแล้วก็มีไฟเปลวไฟออกมาด้วยครับพอระเบิด เป็น creeper ที่แรงใช่ย่อยเลยนะครับผม เอ้ยอุ่นเข้า โอ้ขออภัยด้วยนะครับกับเสียงรบกวนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเมื่อกี้แค่ creeper นะผม add-on นี่มันมีเพิ่มมาเป็น2อันนะผมมีไข่ creeper แล้วก็เป็นนิวเคลียร์เลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งเดี๋ยว game mode หนึ่งก่อนเมื่อกี้ตายไปแล้ว ครับ time set 0ใช่ป่าวะ โอเคได้แล้วประมาณนี้ นี่เลยนะครับผมอันนี้แรงกว่าอันนั้น10เท่า เราจะให้ผู้ทดสอบนะครับผมนั่นไม่ใช่เราอยู่แล้วเพราะเราไม่เอาอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราตรายอีกรอบหนึ่งเอาเป็น คุณอะไรที่เลือดเยอะดีเนาะโอ iron golem ไหม เอาก็ได้มา เฮ้ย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  โอ้ย มา iron iron บล็อก iron ด็อกเตอร์ไอแลนด์ ทับหัวมันเลย ดีมาก ลองเอาของอื่นออกไปก่อน โอ้ยโอ้ยโทษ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 อ๋อมันเห็นตัวเลยเหรอเฮ้ยอย่าหนีสิโหอ่อนหัด ไม่กล้านี่นา โหหนีครับหนี โห มานี่ไงแน่จริงไม่แน่จริงนี่แต่มันจะระเบิดช้ามากเลยนะผม ช้าช้ามากสร้างอีกตัวหนึ่งทันไหมเนี่ย เฮ้ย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 ขอให้ทัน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 ครับ ดูเหมือนว่ามันจะ บึ้มสิเฮ้ยโหนานเกินไปแล้ว อีกไม่นานเกินรอนะครับนั่นไงจะตายหรือไม่ โอ้โหแบบโหลดแทบไม่ทันเลยครับ ปุ่มกดอะไรเนี่ยหายไปแล้วโอ้โห ไม่มายันนี่เลย โอ้โหโคตรแรงเลยละครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับมันเกิดอาการแหลกแล้วก็โอ้โห คุณไม่ต้องนึกภาพหรอกครับ มันจะแรงขนาดไหนอะ Addon นี้ผมก็แนะนำว่าจะเอาก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากแกล้งคนนะครับผม แกล้งเพื่อนอะเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ให้เอาไปไว้ใต้บ้านแล้วก็ให้กดไอ้นั่นนะครับเขาเรียกแบบไหนจำไม่ได้ละโอ้โห ไม่อยากพูดแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะผม ผมมีอย่างหนึ่งก็บอกคนด้วยครับ ลืมไปเลยเกือบลืมละก็คือ สำหรับคน ผมอยากถามทุกคนว่าเบื่อ Minecraft กันหรือยังครับ ถ้าเกิดเบื่อแล้วเนี่ย ให้พิมพ์บอกมาเลยนะผม แต่ถ้าเกิดยังไม่เบื่อเนี่ย ก็พิมพ์บอกมา ถ้าเกิดสำหรับคนที่เบื่อแล้วอยากให้ผมเล่นเกมอื่นที่ มันไม่ใช่ Minecraft เนี่ย ก็บอกมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับชม แรงจริง ๆ โอ้ย แรงมาก